สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเฟซบุ๊กและชาวสุดแคม สวัสดีแฮมเมาะเจ้าเอ่อวันนี้เราก็มาพบกับครัวกลีบทองนะคะวันนี้จะมาทำน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะเพราะว่าน้องอุ๋ยเขาอยากกินนะคะมาดูวัตถุดิบกันค่ะ พริกขี้หนูสวนค่ะ กระเทียมแกะนะคะหอมหอมซอยค่ะ มะนาวค่ะแล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะนี่เอากะปิไปย่างนะคะแล้วก็ กุ้งเสียบเดี๋ยวต้องเอาไปทอดก่อนนะคะเดี๋ยวไปพักๆไปทอดนะคะ วิธีการแรกเลยนะคะเอากระเทียมค่ะใส่ในครกเลยนะคะ อ่ะใส่ไปค่ะ เสร็จปุ๊บเอากะปิที่ไปย่างนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตำค่ะ ตำให้เทียมพอพอแหลกค่ะ เสร็จปุ๊บก็ใส่พริกขี้หนูค่ะ นะคะ นะคะ แล้วก็ตำค่ะตำพริกขี้หนูกับกระเทียมและกะปิเนี่ยให้พอแหลกค่ะเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่กระเทียมพอแหลก ค่ะพอพริกกับกระเทียมพอแหลกอยู่ในโครกค่ะใส่หัวหอมลงไปค่ะ ค่ะบีอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะตำไม่พอเนี่ยค่ะนะอ่า นะคะตำตำอย่างนี้ค่ะพอ เสร็จปุ๊บใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ผดอย่างนี้ค่ะ บดค่ะบดค่ะ บดค่ะบดค่ะเสร็จปุ๊บใส่น้ำปลาค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเดี๋ยวเค็ม เสร็จปุ๊บใส่มะนาวค่ะ
อืม
คลุกค่ะเห็นไหมคะ แตกไหม อ่ะ เราคลุกอย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ ค่ะมาค่ะมาให้เห็นหน้าฉันเลย พอเสร็จเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะเอากุ้งเสียบเนี่ยไปทอดนะคะแล้วก็
มาโรย
มาโรยแล้วมาเจอตอนกุ้งเสียบโรยเลยจ้ะ เออคนไปเลยให้ให้ทั่วให้มันกรอบนะคะ แม่ครัวเราสวยจะตายดูสิแม่ครัว แม่ครัวนะคะ
โย
นะคะเราทอดกุ้งมาแล้วนะคะเราก็ใส่ลงไปในหม้อกะทินี้เลยค่ะ อืม
เดี๋ยวมีสัญญาณเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มี
นี่ค่ะใส่ลงไปเลยแล้วก็คลุกค่ะ เห็นไหมคลุกค่ะ เนี่ยค่ะคลุกนะคะ
อ่ะซูมใกล้ๆเลยค่ะดูสิน่าทานมาก
ซูมซูมเอาตักใส่ถ้วยนะคะดูผักเครื่องเคียงค่ะ อืม
อ่ะดูภาพรวมเนาะดูเครื่องเคียง
ภาพรวม น่าทานมาก ด้วยค่ะ
อุ๋ย นั่งเข้าไหมฮะ เจ๊ต้องกัดอุ๋ยนะ
ตั้งเป้า โอเค อ่ะมา
ดีค่ะอาพัก
มาเนี่ย
เออพอ
เป็นอันเสร็จค่ะน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะกับ
สัญญาณไม่ดีแหละเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติด
ผักถาดบึ้มบึ้มเดี๋ยวเจอกันตอนชวนชิมค่ะ
ไม่ถ้าฝนตกจะเป็นอย่างนี้